ในดินแดนที่เต็มไปด้วยทุ่งกว้างอย่าง Mongolia ชนเผ่าพื้นเมืองเร่ร่อน มีธรรมเนียมการอพยพตามฤดูกาลอยู่เป็นประจำ รวมถึงชาว Tsaatan ชนเผ่าผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์ที่อาศัยอยู่กับธรรมชาติอย่างแนบแน่นมานานกว่าพันปี สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ใน1ปี ชาว Tsaatan จะย้ายถิ่นฐานราว 5-6 ครั้งตามฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อตามหาทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์สำหรับเป็นอาหารกวางเรนเดียร์สัตว์เลี้ยงประจำเผ่าท่ามกลางสภาพภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลก และในขณะที่ครอบครัวชาว Tsaatan ผู้เลี้ยงกวางกำลังลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง แต่กลับมีคนรุ่นใหม่บางคนที่แม้จะมีโอกาสในชีวิตมากกว่าบรรพบุรุษ แต่ก็ยังเลือกวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาว Tsaatan ณ ทุ่งหญ้าแห่ง Mongolia อันทุรกันดารและห่างไกลอย่างมีความสุข ไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันครับ 1. ประเพณีเลี้ยงกวางที่สืบทอดมานับพันปี ไกลออกไปทางตอนเหนือของอุลันบาตอร์ เมืองหลวงที่หนาวเย็นที่สุดในโลกแห่งประเทศ Mongolia เป็นพื้นที่หุบเขาสูงชันเกือบสุดชายแดนระหว่าง Mongolia และรัสเซีย ที่ซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะมีผู้คนสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางความกว้างใหญ่ อ้างว้างและห่างไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกทุกชนิด แต่ทว่าดินแดนป่า taiga แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาว Tsaatan ชนเผ่าผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์แบบเร่ร่อนกลุ่มสุดท้ายของโลก ที่มักจะถูกมองว่าเป็นชนเผ่าลึกลับ หรือชนเผ่าที่สูญหาย เนื่องจากอยู่ห่างไกลผู้คน Tsaatan นั้นมีความหมายว่าคนกับกวางในภาษา Mongolia เป็นชนเผ่าพื้นเมือง อิสระชนที่ใช้ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ อาศัยอยู่กับกวางเรนเดียร์ สัตว์เลี้ยงที่เป็นทั้งพาหนะในการเดินทาง เป็นอาหารและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด Tsaatan ชนเผ่ากวางเรนเดียร์ไม่มีผู้นำเผ่า แต่เคารพซึ่งกันและกันตามลำดับอาวุโส สื่อสารกันโดยใช้ภาษาท้องถิ่นที่หยิบยืมคำศัพท์มาจากภาษารัสเซียและ Mongolia ชาว Tsaatan มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบเดียวกับบรรพบุรุษของพวกเขาเมื่อพันปีก่อน ย้ายถิ่นฐานปีละ 5-6 ครั้ง เพื่อตามหาทุ่งหญ้าเพื่อเป็นอาหารให้แก่กวางเรนเดียร์และปรับตัวจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปในแต่ละฤดู นอกเหนือจากพื้นดินและธรรมชาติ ชาว Tsaatan จะใช้เวลาส่วนใหญ่พักผ่อนอยู่ใน Ger กระโจมที่ปกคลุมด้วยหนังสัตว์และมีไม้ค้ำยันเป็นโครง บ้านแบบดั้งเดิมที่สร้างจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษและส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น ภายในมีเตียงนอนเตี้ยๆสำหรับทุกคนในครอบครัว พร้อมทั้งผ้าห่มอุ่นๆหลายผืน มีห้องครัว อุปกรณ์ล่าสัตว์ และที่สำคัญคือกองฟืนสำหรับประกอบอาหาร ไล่แมลง ตลอดจนให้ความอบอุ่นในยามค่ำคืน 2. วิถีชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคนกับกวาง นอกจากท้องฟ้าอันสดใส อากาศที่บริสุทธิ์ และความสุขสงบในหุบเขา กวางเรนเดียร์คือสิ่งที่ชาว Tsaatan รักและผูกพันอย่างลึกซึ้ง พวกมันเป็นแหล่งอาหารสำคัญ โดยนมกวางเรนเดียร์คืออาหารหลักที่สามารถมาดัดแปลงเป็นเมนูต่างๆ เช่นชีส ชานม และอาหารเช้าแบบฉบับชาว Tsaatan รวมไปถึงเนื้อและส่วนต่างๆของกวางเรนเดียร์ก็จะนำมาทำเป็นอาหารเลี้ยงชีพภายในครอบครัว ในขณะที่ขนของกวางเรนเดียร์จะถูกนำมาเป็นรองเท้าหรือที่นอนสำหรับป้องกันผิวหนังจากอากาศที่หนาวจัด การย้ายถิ่นฐานในแต่ละครั้ง ชาว Tsaatan มองหาทุ่งหญ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด เพื่อที่กวางเรนเดียร์จะได้มีอาหารกิน โดยชีวิตของกวางเรนเดียร์1ตัว สามารถเลี้ยงปากท้องของชาว Tsaatan 1ครอบครัวได้นานถึง2เดือน พวกเขาใช้ทุกส่วนของกวางเรนเดียร์อย่างรู้คุณค่า แม้กระทั่งเขากวาง ชาว Tsaatan ก็นำมาแกะสลักเพิ่มลวดลายให้งดงาม แล้วนำมาตกแต่งเก้อ บางก็ขายเป็นของที่ระลึกเพื่อหารายได้สู่ครอบครัว กวางเรนเดียร์และชาว Tsaatan อาศัยอยู่ด้วยกันมานานนับพันปี พวกเขาจะให้ความรักแก่กวางเรนเดียร์ตั้งแต่พวกมันยังเด็ก สอนให้มีนิสัยเชื่องและเป็นมิตร เพื่อใช้ขี่เป็นพาหนะในการย้ายถิ่นฐาน ขณะเดียวกันชาว Tsaatan ก็จะฝึกฝนเด็กๆในชนเผ่า ให้สามารถอยู่ร่วมกับเรนเดียร์ด้วยความกลมเกลียว 3. การเดินทางอย่างอิสระและความเป็นอยู่ท่ามกลางอากาศหนาวจัด ในฤดูหนาวที่หนาวจัดเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เนื่องจากชาว Tsaatan ต้องเผชิญกับอุณหภูมิติดลบ 40-50 องศาเซลเซียส แม่น้ำลำธารทั้งหมดจะกลายเป็นน้ำแข็ง ทุกพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะที่อาจหนาได้เกือบถึง 2 เมตร พืชผักรวมทั้งผลไม้ป่าล้วนกลายเป็นน้ำแข็งและแห้งตาย ส่งผลให้ชาว Tsaatan ดำรงชีพด้วยการกินนมที่รีดมาจากกวางเรนเดียร์ เนื้อสัตว์จากป่าตลอดจนเนื้อกวางของพวกเขาเท่านั้น โดยชาว Tsaatan มักนำของป่าที่หามาได้หรือส่วนต่างๆของกวางเรนเดียร์ไปแลกเป็นสิ่งของจำเป็นจากหมู่บ้านใกล้ๆ เช่นผ้าห่ม เสื้อผ้าหนาๆ หรือของใช้จำเป็นเพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอดท่ามกลางความอ้างว้างของทุ่งต้นสนที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะ กลางหุบเขาอันห่างไกลใน Mongolia 4. ฤดูใบไม้ผลิช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชาว Tsaatan ถึงแม้ว่าพื้นที่ที่ชาว Tsaatan อาศัยอยู่จะอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก แต่นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยก็ให้ความสนใจ และอยากเดินทางไปสัมผัสกับวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครของชาว Tsaatan ในฤดูใบไม้ผลิช่วงระหว่างเดือนเมษายนจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะกวางเรนเดียร์จะให้กำเนิดลูกกวาง ซึ่งชาว Tsaatan มีความเชื่อที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษว่า หากมีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมเยือนในช่วงเวลาอันล้ำค่านี้ จะขัดขวางความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณระหว่างธรรมชาติกับกวางเรนเดียร์ ส่งผลให้ลูกกวางเรนเดียร์ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นานต้องตาย ซึ่งการตายของกวางเรนเดียร์ที่เพิ่งถือกำเนิดมานั้น เป็นเสมือนลางร้ายว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีต่อวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาว Tsaatan 5. ประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว ชาว Tsaatan ที่เคยมีอยู่เป็นจำนวนมากราว 200 ครอบครัวกำลังลดจำนวนประชากรลงอย่างรวดเร็วทำให้ปัจจุบันเหลือครอบครัวชาว Tsaatan อยู่ประมาณ 40 ครอบครัวเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มชนเผ่ากวางเรนเดียร์กลุ่มสุดท้ายของโลกที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระชน เดินทางร่อนเร่พเนจรไปตามฤดูกาลที่เปลี่ยนผ่าน ชาว Tsaatan ที่เหลืออยู่มีแนวคิดที่ไม่ค่อยยึดติดกับอะไร อาจเพราะเข้าใจเป็นอย่างดีในเรื่องของความไม่แน่นอน จากการเปลี่ยนผันหมุนเวียนของฤดูกาลและถิ่นฐานที่ต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ทำให้พวกเขามีความสุขได้อย่างง่ายดาย เพียงมีแม่น้ำ แสงแดด ต้นไม้และกวางเรนเดียร์เท่านั้น ชาว Tsaatan บางส่วนเลือกที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ โดยเข้าไปอยู่อาศัยในเมืองใหญ่ในที่ที่มีโอกาสมากกว่า ในขณะเดียวกันก็มีชาว Tsaatan บางคนที่มีโอกาสได้ศึกษาในระดับสูงในเมืองอุลานบาตอร์ แต่เลือกที่จะกลับมาใช้ชีวิตในวิถีชาว Tsaatan ดังเดิมที่ทุ่งแห่ง Mongolia อันห่างไกล เพราะพวกเขาเลือกความสุขในชีวิตที่พวกเขาสัมผัสได้จากความทรงจำในวัยเด็กที่เติบโตอยู่ในชนเผ่า Tsaatan ที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่ก็ไม่อาจหาช่วงเวลาที่ดีเช่นนี้ได้จากที่ไหนบนโลก